ออกมายังว่ามองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหมือนกัน
อุ้ยมองแล้วนี่
ถอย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 
โอ้ยตึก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 เลย
อย่าลืมกดชิปด้วยอย่าลืมกดชิปด้วย
กดชิปอยู่กดชิปอยู่กดชิปอุ้ยมันเดินเร็วนะเนี่ย
เร็วมันมาเร็ว
ผมโดนแน่เลย
เฮ้ยมันเร็วจังวะ
มันพอเราเปิดไฟเปล่าวะ
มันมีไฟไงมันมีไฟไงมันมีไฟ
ระวังใครเสื้อน้ำตาลอ่ะ
ระวัง
กูเดินผิดทาง
ความรู้สึกการถือเทียนเข้าอาเชลัมกลับมาเลย มา จัดไปเทียนกันได้มา กรอบตาย <laughs> เดี๋ยวดู ข้อเสียอย่างหนึ่งของเทียนคือไม่รู้ว่ามันทันหรือเปล่านี่แหละเพราะว่าเทียนมันไม่ได้แบบว่ากระพริบได้นะ
เทียนมันไว้ทำอะไรสรุป
เทียนมันทำให้ sanity ไม่ลดถ้าเกิดอยู่ในที่มืด ต่างจากไฟฉาย
เอาวางไว้นะ
ใช่ใช่โจเซฟมาร์ติเนส alone thermo motion เซาโอเค
มารีบ งานด่วนงานไว
งั้นเราไม่เอาไฟฉายไปแล้วกันเราเทียนไปกับไฟแช็ก 2อัน
มา
ชวบ สว่างพอๆอนาคตเราเลยเย่ แล้วก็ thermo แล้วกัน
วิ่งด่วน ห้องซ้ายมือแรกแน่นอน
จริงเหรอ หยิบกุญแจมายัง
หยิบไปแล้วดิ
โอเคโอเค
ไม่เห็น ปุ๊บ ปั๊บผีโถงมาเฮียเลย
นี่สิคนจริง พี่โถพี่โถ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
ลืม
ไม่ทันดู
<laughs> ความจำสั้นชิบเป่งเลยดูชื่อให้แป๊บนึง เมื่อกี้เพิ่งพูดชื่อผีไปเองลืมแล้วเดินออกจากรถปุ๊บลืม
เฮ้ย
เอ้ย
โทรศัพท์ดังขวามือ
โทรศัพท์ขวามือมาเลย
นาติเนสใช่ไหม
ห้องไหนวะ
ได้
เขาถ่ายจากห้องนั้นแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวดู โจเซฟมาร์ติเนสโอเค โจเซฟ มาร์ติเนส ห้องขวาเหรอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่อาจจะข้างบนหรือเปล่า
ห้องไหน มันแต่เสียงโทรศัพท์อยู่ใกล้มากเลยนะ
ใช่ใช่เหมือนอยู่แถวๆนี้แหละลองดูก่อน
โจเซ ฟ โจเซฟ give us a sign โจเซฟ give us a sign โจเซฟ give us a sign เฮ้ยได้เสียงแล้ว
เฮ้ยเนี่ย
โทรศัพท์
ทางขวาเนี่ยแหละมาเลยมาทางผมเนี่ย
ขวาขวา
ขวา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 
ขวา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 
ขวามาไกลๆเลย
ขวาขวาขวา ไม่มีไฟฉายกดทีไม่ได้เศร้าจัง เฮ้ยได้เสียงเปิดประตู แม็กอย่าแกล้งเราไม่รู้มันร้านเฮ้ยนี่ป่ะมันเปิดอยู่อ่ะอันเนี้ย เนี่ยข้างหน้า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 
11 11 ไอ้ฟาวนี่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  นี่เลยนี่เลย
ใช่ไหมใช่ใช่แล้วห้องนี้แหละ
ใช่ 11 ขออนุญาตนะครับ
สิบแล้ว
ถือ
ปิดไฟก่อนนะ
เดี๋ยวขอจุดเทียนใหม่กัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวประตู
Are you here? Give us a sign. Show yourself. Where are you?
Give us a sign.
Where are you?
Give us a sign.
Where are
เพิ่มกันนะ
you?
Joseph give us a sign.
ไปเอาของเพิ่มก่อน
โจเซฟ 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 Are you here?
ทำไม นายดุจังอะ
Far โอเค Are you friendly?
ตอบเหรอ
ได้ โอเค โอเคจ้ะ
เขียนเสือไม่เลยไปเชงเง้อมองหน้า
กู ต้องเปิดไฟว่ะ ชะเง้อมองหน้า
จะดูเชงเง้อตรงโต๊ะครูอะ
ยัง ไม่เขียนยังไม่เขียน Are you friendly? ไม่ตอบ ปัญหาคือถ้าเราปิดไฟเราจะรู้ได้ไงว่ามันหันวะเนี่ย
เปิดไฟฉายไง
ไม่มีไฟฉาย Are you friendly?
อ๋อ
Do you want us to leave? โอเค ไปก็ได้ <laughs> ไปก็ได้
ไม่บอก
จุดไฟกัน จุดไฟ จุดไฟ
เอาโคซิฟี
ไฟแช็กอยู่ไหน อันไหนคือไฟแช็ก
ผมเอา EMF กับกล้องไป
อันไหนคือไฟแช็กวะเนี่ย อันไหนคือไฟแช็ก
กล้องไปเพิ่มด้วยอะ ไป
เอาอะไรดีอะ ตอนนี้เราถือเทียนอันนึงกับไฟแช็กอันนึง
โมชั่นก็ได้ไหม
งั้นเดี๋ยวต้องไฟแช็กทิ้งไว้หน้าประตูกัน จริงๆเดี๋ยวไป เข้าจากฝั่งขวาก็ได้มั้ง เดี๋ยวไฟแช็กไปทิ้งไว้หน้าประตูฝั่งขวา แล้วก็ไปเอาของเพิ่ม แล้วก็จุดเทียนทุกครั้งที่จะเข้าไปข้างใน จะได้มีเทียนสว่างไสว เชิงเทียนเรานี่มันสวยจริงๆเลยนะ <laughs>
มืดจังวะเปิดไฟนะ
เปิดไฟยัง
ห้องนี้
เดี๋ยวขอเทียนเอา ไฟแช็ก drop ไปแถวๆนี้กัน
อันนี้ซูสีไว้นี้แล้วกันโต๊ะ
อ่ะแล้วไฟแช็กเราอยู่ไหนวะ
เออโอเคสวย
อ่ะไฟแช็กเราทิ้งไปแล้วเหรอ อ่ะไฟแช็กทิ้งไปแล้วนี่ว่ะ โอเคฝากเทียนไว้นี่ก่อนแล้วกัน
อุ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจออะไรปะ
ไฟกระพริบไฟ
ไฟกระพริบ โยนทิ้งไปแล้วนะลืม
เท่าไหร่
ตอนนี้แต่เทียน
เงียบไปเงียบที่ไหนวะวางอยู่ไหน
นี่อยู่นี่นี่5 5 5
5โอเค 2อย่างแล้ว
เมื่อกี้แตะประตูด้วยลองถ่ายประตูหน่อยดิเผื่อได้ fingerprint เมื่อกี้มันแตะประตู
EF5 แล้วก็ Nothing นี่ว่ะ Spirit Box มีโอกาสเป็นจีนโอนิ โอนิเป็น Writing ใช่ไหม แล้วก็จีนจะเป็น Ghost Orb Test Ghost Orb กับ
เลย
Ghost Writing เดี๋ยวสมุดไปเพิ่ม เทียนตาช้างจุดไว้ทั้งวันก็ได้ แต่เมื่อกี้ถ้าเราปล่อยไปสักพักน่าจะดับแล้ว ไม่ต้องเอาไฟไปแล้วขี้เกียจเอากล้องไปดีกว่า กล้องแล้วก็ต้อง test writing กับ Ghost Orb ไฟไม่ต้องเอาไปแล้ว ไฟมืดๆนี่แหละ
อ๋อรอแหละเดี๋ยวไปด้วย
ช่วย โอเค แล้วเดี๋ยวดูให้ก่อนก็ได้นะ ตั้งกล้องไว้แล้วปะ
อย่างนะเอานะ
ยังเหรอ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
อันนึงอันนึง
ตั้งแล้ว
โอ้โหสว่างจัดเลย
มันน่าเปิดไฟ
มันเปิดไฟเหรอ
สว่างสวัยเลยล่ะจ้า
แสดงว่ามันเปิดไฟ
สว่างมากเลยล่ะจ้า <laughs> โอ้โหไป นำทางเราด้วยไม่มีไฟฉาย
ไป
ไม่มีเทียนด้วยทิ้งหมดแล้วไป
อ๋อ
คุณดูเบรกไปอันนึง
ได้
ห้ามนะ
เนอะเทียน
แต่กล้องหัวกันด้วย
ผมเอา UV
ตาช้างดาวจุด
ไปไปไป
แต่กล้องหัวกันด้วย
ไว้ข้างวันก็ได้ใช่ไหม
ตามมาตามมา
กล้องหัวใส่กันด้วยกล้องหัวจะได้
ไป กล้องหัว
ผมใส่แล้ว
ไปดู
โอเคใส่แล้วเหมือนกัน
ใส่ไป
go go let's go
โอ้ยอยู่ห้องนี้จุกสบายอ่ะเดินเดินลากยาวได้เลยอ่ะ
ทำมันฮะ เดินลากยาวได้เลยใช่ไหมเจ๊เจ๊
เดินแบบจากตรงนู้นมาอีกฝั่งหนึ่งยังได้เลย
ทำให้ติดกล่องนะ นายเห็นนั่นไหม เชิงเทียนเรานี่มันสวยจริงๆเลย แต่ยถืออะไรมาวะเนี่ยกล้องแล้วก็ Ghost Book ตืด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 ได้ยินเสียง Spirit Box อยู่ ห้องนี้ใช่ไหม ออกไฟแช็กอยู่นี่ Don't hear me please
เปิดไฟ เอง ดูมันกว้างหน่อยไป เฮ้ยเดินเดินเดิน
เฮ้ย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 
ใครยังไม่แค่
โอ้ยไม่หันตกใจ ฝากหน่อยนะครับ ช่วยเซ็นหน่อยนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคไปแล้วจ้ะครับ ไปเอาเทียนก่อนครับ
ปิดไฟหน่อย
ได้ จะว่าไปเชิงเทียนแล้วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยใช่แล้ว ขอเติมเชื้อไฟอ้าวไปไหนไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอไป ตอนนี้เราเหลืออะไรบ้าง เหลือ writing กับ Ghost Orb ใช่ไหม ไปดู writing กัน
ไป เรียกชื่อมันด้วยไปไปถ่ายรูปผี
ชื่อโจเซฟใช่ไหม
ยังไม่เขียน เลย
Are you here อุ้ยได้ไง
นั่นไง
ถ่ายรูปดิถ่ายรูป
โผล่แล้วนี่อยู่ไหนอะ
ไปไปมันเดินทางเนี้ย มันอยู่ฝั่งโต๊ะครูอะ
เหรอ ไม่เห็น EF5
ทำไมกูเรียกแล้วโผล่ล่ะ
มันเลงแม็กอยู่หรือเปล่าเอาเชิงเทียนไป ส่งเชิญเทียนไป จริงๆเราควร จะเก็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Are you here here
จริงๆเราควรจะเก็บเชิงเทียนไว้นะเราไม่มีไฟ
ผมถ่ายรูปกัน
มันไม่ยอมเขียนปะไม่เขียน
เดี๋ยวกดรอไปเร็วมาเร็วมา
Are you here ปิดไฟก่อน อย่าหันนะมึง ตาเหลือแค่ห้องนี้แล้วนะ อย่า เย้ ร้อนแล้ว ส่งเชิญเทียนไป
ดู Ghost Orb ดีกว่า
โอ้ พระจันทร์ช่างสวยจังเลย น่าจะเป็น Ghost Orb แหละมั้งมันไม่ยอมเขียนนะมีสมุดตั้ง2เล่ม โยนเทียนได้ปะ โชเชโชเชโชเช เอาเทียนล่วง ไปชิบ ไปไปไป เนาะ ก็พรุ่งนี้เริ่มเร็วได้นะประมาณสักทุ่มสองทุ่มก็ได้นะเพราะว่าไม่มีเรียนก็เล่นยาวๆไปเลย Hard Days นะ เนาะ ทีนี้โอ้โหไม่ได้คุยเลย motion sensor แม็กได้เวลาแล้วแหละ
นี่ห้องนี้เหรอ
ไหน
ใช่ไหมใช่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 ไหม
ใช่แล้วมันทำไมมาสว่างครึ่งหนึ่งเอ้ย Ghost Orb
เฮ้ย on off โอเคจบ
Ghost Orb เย่จบทีนี้ก็เหลือ เป็นจินเหลือ motion กับ thermo อ่ะไป
ไป motion
ถล่มมัน ถล่มเหมือนกัน
แล้วก็
ไม่ต้องเอาไปละเทียนช่างแม่ง ไปทุกคนเราเดินตาม
อ่า
ไม่มีไฟฉาย มีคน request มาว่าให้ใช้แต่เทียนเราไม่ใช้แล้วใช้เพื่อนละกัน <laughs> อย่างนั้น ไปเพื่อนนำหน่อยเจ้าไม่มีไฟ เราถือ motion มา2อันนะ เดี๋ยวสักพักมัน hunt จริงแล้วเราไม่รู้ทำไงเนี่ยกระพริบไฟเนี่ยฮะ
เดิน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 
ถ้ามัน hunt ก็บอกเราด้วยนะอย่าทิ้งเราไว้นะเพื่อน
เออ
<laughs>
ไม่หันหรอก
อ่า
จินนะ วันนั้นที่เราเล่นคนเดียวจินแม่งยังโหด
ปิดไฟดิตอนเข้าไปในห้องปิดไฟก่อน
อ่า
บอกตอนติด motion ปิดไฟ
ตึงตึงตึงดึงดึงตึงตึงตึงดึงดึง
ไปปิดอยู่ ไปเลย
มองไม่เห็นเลยอะ เราติดตรงนี้แล้วกันใกล้ๆ
ปิดเรียบร้อย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวใกล้ไปเปลี่ยน
ได้ แล้วก็เราเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะติดไปตรงทางออกแล้วกันเผื่อมันเดินออกมา โอเค
เนี่ยเรียกมันไหม
เหลือกล้องแล้วเหลือกล้อง
ให้มันหันได้ไหมให้มันหันเดินผ่านก็ผ่านแล้วเนี่ย
ได้เอาดิ
เราเดิน
ก็ต้องเปิดไฟต้องเปิดไฟ
เราเดินเดินเดินตรงไปนู่นนะเดินไปนู่นนะสุดนู่นนะ
เดี๋ยวนะ เออเออสุดนู่นนะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
โอเคอยากเจอ moment แบบว่าโปรเดินเข้าไปผี hunt หักคอจบเลยอย่างนั้นเลยนะโหย ก็อย่างที่เจอวันนั้นไงอะไรนะที่ Asylum อ่ะ
Show yourself
โจเซฟ show yourself โจเซฟ
Joseph Show yourself Joseph
โจเซ ฟ are you here โจเซ
Joseph
ฟ โจ
Joseph are you here Joseph
ไฟทางเปิดอยู่มันเดินไวขึ้นนะ
Joseph are you here
น่ากลัวจัง โจเซ
แหก
ฟ โจเซฟ are you here
Joseph are you here
โอ้นั่นไงไงมาเหยียบเกลือเหยียบเกลือ
เยอะ
โจเซฟ show yourself
Show yourself.
โจเซฟ อุ้ยห้าอีกแล้ว อ่ะปิดไฟเหรอ
เอามันปิดไฟเหรอปิดไฟเหรอ
ใครปิดไฟทำไมเปิดไฟสิเจ้า
Don't turn off the light.
อุ้ยมันแห่ใส่ผมแห่ใส่ผมโอ้แห่ใส่ผมแห่ใส่ผมเต็มหูเลยหูเลย
จริงเหรอ โจเซฟ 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 โจ
โจเซฟ show yourself
เซ ฟ โจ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 เซฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอยเท้าข้างในข้างในนู่นนะ
โอ้ไกลจังเฮ้ย
หันแล้วหันแล้วหันแล้วถอยเร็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 ว
ถอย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 
มันไม่ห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 ันหันเหรอ
หัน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 ถอยสิถอย
หันเอาชิบหายเราไม่มีไฟนี่หว่า มาเลยเราไม่มีไฟนี่หว่าเราลืมไป
ออกมายังว่ามองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหมือนกัน
อุ้ยมองแล้วนี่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 
ถอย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 
โอ้ยตึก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 เลย
อย่าลืมกดชิปด้วยอย่าลืมกดชิปด้วย
กดชิปอยู่กดชิปอยู่กดชิปอุ้ยมันเดินเร็วนะเนี่ย
เร็วม
ผมัโดนแน่เลย
นมาเร็ว
เฮ้ยมันเร็วจังวะ
มันพอเราเปิดไฟเปล่าวะ
มันมีไฟไงมันมีไฟไงมันมีไฟ
ระวังใครเสื้อน้ำตาลอ่ะ
ระวัง
กูเดินผิดทาง
ระวังแม็ก วิ่งมาเร็ว
เหี้ย
Run for life Run for life
เดินไปเดินไป ไม่หันมองเลย
ใก ล้ถึงแยกแล้วเตรียมเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขวาหรือขวา
เตรียมเลี้ยวซ้ายซ้ายโอ้โหโคตรมืดเลยกู
ขวาขวา
เออ
ไม่มีไฟ
กูหันหน้าพี่หันหน้าอยู่
กูไม่มีไฟ
ไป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 
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหันนานจังวะ
มันเลิกตามยังเฮ้ยหายกระพริบแล้วหายกระพริบแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงเร็วจริง
เออฮะ ก็จินมันอยู่
ได้ ghost แล้วได้ ghost แล้ว
จินอยู่ในไฟมันจะเก่งขึ้นด้วยไงนิดนึง
อุ้ยเร็วจริงพี่เร็วจริงใจหายแวบเลย
เกือบ เมื่อกี้เกือบทันเหมือนกันนะถ้าเกิดไม่กดชิปก็มาถึงตัวแน่นอนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเลี้ยวผิดไม่ใช่หรอกเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ไปไปไป เราเตือนท่านแล้วจินเดอะแฟลต
โอ้ยตายห่าแล้ว เร็วจริง
แต่ก็ยังดียังช้ากว่าเรเวนแนนเยอะนะ
เมื่อกี้เรียวบอกไม่หันโอ้โห
ตะกี้เห็น ก็เราไม่มีไฟฉายกันเลยไม่รู้
เรียวเออ
ถอยถอยถอยเลี้ยวเลี้ยวไม่หันไม่หันหันหัน
<laughs> เป็นข้อเสียของการไม่มีไฟฉายติดตัวมันไม่รู้มันทันหรือเปล่า อะไรหนึ่งศพเราเตือนตอนแรกที่เห็นคนโยนกล้องอ่ะนึกว่าตายคนหนึ่งแล้วนะ ใครโยนกล้องอ่ะนิกป่ะ
จริงคุณ คุณอะไรเมื่อกี้
ใครโยนวะ
เรา หนี
เออโยนกล้องนึกว่าตายแล้วคนหนึ่งตกใจ
โอ้โหทุกเวสเรียบร้อย
จิน เย่ตอบยัง
ผ่านทะลุไปจริง
แล้วใครดูคุณแม็กติด motion sensor ดูแก๊งเราติด motion sensor นะโคตรโหด
โอ้โห ไม่ออก
<laughs> ผ่านได้เดี๋ยวไม่เหยียวเดี๋ยวก็ต้องยกมือไหว้ผีแหละ
ทำไม
ไป
เดี๋ยวผมเอง เราไปโทรศัพท์กัน
โทรศัพท์อ่ะ ได้ครับ
คุณ
งั้นเดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำหนึ่งนาที240เนี่ยรวยๆ
เจอกัน
โอเคเข้าห้องน้ำแป๊บนะครับเดี๋ยวมา
เดียวมาแล้ว
เลเวล300แล้วนี่ เย้ สวัสดีกลับมาแล้วครับเลเวล300แล้วดิ เจ๋งไปเลย สงสัยจะหามาแล้ว เรียวเบลเรียวโกเลเวล300แล้วนะครับ สวัสดีคุณเดียวครับสงสัยจะหา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สลับตัวมากับคุณแม็กคุณแม็กไปโทรศัพท์คุณเดียวปิดร้านเสร็จ
ผัดกันมาเล่น
ผัดกะเพรา3 กิโล อี พี่เดียว303พวกแก๊งล่าท้าผีแบบโปรนะครับ
โอเค
ตอนนี้เรียวก็มีคลิปตั้งแต่รายแรกๆนะที่ยังล่าผีกันไม่ค่อยเป็นนะก็ค่อยๆอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับก็สามารถติดตามชมกันได้ย้อนหลังเนาะ เผื่อใครที่เพิ่งมาดูตอนนี้ก็จะได้ดูว่าตอนช่วงแรกเรา ปั่นป่วนกันขนาดไหนในการล่าท้าผีกันเองเรียกว่าตายกันรัวๆเนาะ
ที่สุดนะครับ น่าจะตายกันรัวๆแล้วยังทำอะไรกันไม่ถูกผีมาบางทีก็
ผีมาหันบางทีไม่หัน
ทำอะไรไม่ถูก
หนีออกนอกบ้านบางทีหันเอ้ยมันไม่หันมันไม่หันกรอบตาย
โอเค ไป
<laughs> คือตอนแรกยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผีหันเนี่ยต้องดูที่ไฟ นะ คนไม่รู้เรื่องเล่นกันแบบ คือยิ่งเล่นยิ่งเหมือนยิ่งเล่นยิ่งกลัวป่ะ ช่วงแรกอ่ะไม่ค่อยกลัวเพราะไม่ค่อยรู้แต่พอกลางๆหน่อยอ่ะเริ่มกลัวแต่พอหลังๆก็เริ่มไม่กลัวอีกแล้วสลับกัน
ผม แต่ผมกลับกันนะ
อ่า
ผมช่วงแรกๆผมกลัวมาก
อืม
ด้วยความไม่รู้นี่แหละแต่พอเริ่มรู้แล้วว่าต้องทำยังไงก็ความกลัวก็เลยลดลง
อืม วิลเลียมแจ็กสัน everyone โอ้ย <laughs> เสียงลมวิลเลียมแจ็กสัน everyone thermo crucifix smudge stick นี่เรียกกลัวเหรอโอเค เอาไปไอ้กล้องมาแล้วใช่ไหม โอเค แต่เราที่ขอเล่นปกตินะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิด
ขออนุญาตปิดไมค์ Discord ครับ
ได้จะ
ขวา
บ้านใครพายุเข้าสะดุ้งกว่า ฮัลโหล เมื่อกี้นี่คือถ้าเกิดไม่มีเพื่อนมาด้วยนี่คือแบบว่าไม่รู้เลยนะว่ามันหันหรือเปล่า โดนแห่อีก เคหากัน
ห้องนี้ครับห้องนี้
จริงๆตั้งแต่เล่นมาก็ยังไม่เคยเจอผีโนบาร์เหมือนกันนะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อันนี้ห้อง
เจอเหรอ โอเคจ้า
เจอแล้ว
โหผีอยู่ใกล้มาก
Are you here?
next โอเค ตอบไวจัง ถามมั่ง
ทิ้งไฟฉายไปด้วยจะได้คนได้เยอะๆ
Are you friendly?
No.
Cash I heard. Okay. Do you want us to leave?
Yes.
Do you want us to leave?
Yes.
Yes. ไปดีกว่า เอาของเพิ่มกัน ผีตอบกับทุกตัวเลยวันนี้เช้านี้ผีช่างเจรจาเนาะนะครับ Spirit Box เอาอะไรมาดี เอากล้องละกัน ตอบกัน Spirit Box โดนแห่อีก <laughs> เป็นแห่จริงๆนะแห่จากคน กล้องแล้วก็อีกอันนึงเอา fingerprint คนเอาไปแล้ว
ผมเอา fingerprint ผมเอามาแล้ว
เอาอะไรดีอะ กล้องถ่ายรูปอันนึงเดี๋ยวต้องเอาไปอยู่แล้วงั้นเราเอา fingerprint เอาสมุดอีกอันนึงเดียวเผื่อมันห้องใหญ่ฮึบฮึบ ฮึบ อันนี้เปิดอยู่แล้วนี่เอาอันนี้ไปแล้วกัน <laughs> นะ วันนี้ผี active นะ แต่ไม่ค่อยโผล่อะหลังๆผีไม่ค่อยโผล่โผล่ยากขึ้น จะโผล่ทีนึงก็ hunt เลยอะอย่างเมื่อกี้
Freezing Freezing
freezing โอเค freezing กับ spirit box อาจจะเป็น writing เป็น demon อีกป่ะเนี่ย เป็น demon อีกป่ะนะ โอเค โอ้
ถ่ายรูปไอ้โทรศัพท์ก็ได้มันได้เงิน
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
อ๋อ
ถ่ายได้ครั้งเดียว
เฮ้ย ตกใจนึกว่าฮัน มีกล้องอยู่แล้วใช่ไหม เข้าไปข้างในกัน อย่า อย่าโอเครอด อ่ะอีกอันหนึ่งตรงนี้แล้วกันเหลือไว้
เหลืออะไรอ่ะ
เหลือ Spirit Wraith เอ้ยไม่ใช่ดิมันมี Freezing ด้วยมันหาที่หลบกันเฮ้ย EMF EMF อยู่ไหนอะ
บนโต๊ะบนโต๊ะ
ไม่ถึง2 EMF 2เฮ้ยโห โหยมันโยน Ghost Book ทิ้งเลยอะ เห็นชัดๆมันโยน Ghost Book ทิ้งเลย
Wraith Were Demon
นะฮะ
หา ghost orb หา
หาอยู่ หา หา Ghost Orb อยู่ยังไม่เจอ
หา Writing ก็ไม่เขียนมันปาสมุดทิ้งเลยไปเกมบอกไม่เขียนเว้ย
Fingerprint
นะฮะ
ด้วยต้องดู
นะ มี UV ตรงนั้นแล้วปะ
UV อยู่ตรงประตู
ต้องรอให้มันทำอะไรสักอย่าง
Are you here?
ไหน UV วะ
Can you talk? Can you talk?
หา UV ไม่ เจอ
Where are you?
UV อยู่เข้าไปในประตูนิดนึง ผมมันเปิดไฟอยู่ปะ
เปิดไฟอยู่เปิดไฟเดี๋ยวปิดให้
เก็บมาละเก็บมาละเก็บ UV มาละ
เมื่อกี้มันเปิดไฟ
ไม่มีนะไม่มี fingerprint
ตอนนี้ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ยังไม่เจอ Ghost Orb เลย
อาจจะอยู่ข้างหน้าห้องก็ได้นะ เอากล้องอีกตัวไหม
นิกดูกล้องบนหัวเราได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันจับประตูมันจับประตู
เฮ้ยจับประตู
กำลังดูกล้องบนหัวอยู่
ไหนนะ ปากกามึงหมดผีขว้างทิ้งแม่งเลย มีไหม
ปิดไฟหน่อย ปิดไฟฉายเออ
มี
โอเค ครบแล้ว ครบแล้วจ้า
เวท
นี่เหลือ quest อะไรบ้าง
ดูให้เหลือ crucifix กับ smudge stick
โอเคสมัช
Crucifix นี่คือยังไม่รู้เลยผีอยู่ไหน
เดี๋ยวผมเอา smudge stick ไปเอ้ยเดี๋ยวผมเอา smudge stick ไป
ได้ อืม <laughs> โอเค
ให้ผมเอา smudge stick มาละตึ๊ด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 
Crucifix
เอา smudge stick มาแล้วแล้วก็เตรียมถ่ายรูปผีมาเลยแล้ว
ได้เดี๋ยวเราเอากล้องไปเพิ่มให้อีกอันหนึ่งอยู่ไว้หน้าห้องแล้วกัน Go go let's go ไป รอบนี้ผีทำนู่นทำนี่เยอะอยู่แต่แค่ไม่หัน อันนั้นคือ อ๋อ thermo นึกตกใจ มีกล้องอีกอันหนึงอยู่หน้าห้องนะเผื่อใครจะใช้ ผีชื่ออะไรนะ ลืมอีกแล้ว
เดี๋ยวไปดูฮะ
ถ้ามันหันน่ะถ้ามันหันเวลาหลบหลังประตูอย่าหลบหลังประตูนะให้ปิดประตูแล้วเดินเข้าไปส่วนลึกๆของห้องนะ
มันปิดไฟหมดเลยมั้งเนี่ย
อืม อืม
Are you here?
มันปิดไฟปะ
ไอ้
Can you talk?
นะ
Can you talk?
โทรศัพท์อีก แล้ว
No, not telephone, not telephone. Talk.
นะ
Show yourself. Show yourself. Come on. Show yourself.
Adult <laughs> Show yourself ไม่ตอบ adult เฉย
Show yourself, bro. Come on, bro. Show yourself.
เหลือแต่ crucifix ละผีชื่อ วิลเลียมแจ็คสัน
วิลเลียมแจ็กสัน crucifix อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยอยู่ตรงโต๊ะครูวันหนึ่งใช่ไหม
นี่ใช่แล้วก็มีตรงกลางห้องเลยอันหนึ่ง
อืม จะติดไหมวะเนี่ย
Come on, bro. Come on, bro.
วิลเลียมชื่ออะไรนะวิลเลียมเหรอ
วิลเลียมแจ็คสัน
วิลเลียม show yourself วิลเลียม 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 not telephone วิลเลียม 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 Are you here วิลเลียม วิลเลียม I know you are here อ่ะวิลเลียม I know you are here show yourself วิลเลียม วิลเลียม give me a sign วิลเลียม give us a sign วิลเลียม give us a sign วิลเลียมโอ้ย ไม่ยอมอ่ะเดี๋ยวคนเดียวแล้วเนี่ย วิลเลียม Are you here วิลเลียม วิลเลียม give us a sign วิลเลียมโอ๊ะโอ๊ะจับประตู วิลเลียม give us a sign วิลเลียม show yourself next next แล้วเหรอ วิลเลียม show yourself วิลเลียม show yourself วิลเลียม
Attack.
เนอะ
William, attack. Come on, kill us.
เนอะ
Kill us. Do you want to kill us?
เฮดละ
How old are you? How old are you?
ไม่ยอมบอก ไม่ยอมบอก
How old are you? Are you adult?
อ่ะ
Are you old?
ไม่ยอม ตอบแล้ว
Are you young?
How tall are you?
โอ้
พอถามว่า how tall are you ถามว่าสูงเท่าไหร่มันบอกโอ
จะสูงโอ
โอ้
ดูเนี่ยยังไม่ได้ถาม
โอ้
<laughs> ยังไม่ได้ถามเลย
โอ้
เดี๋ยวไปเปิดสวิตช์ไฟให้
โอ้
ได้
โอ้
อะเดาอ่ะ
โอ้
Show yourself วิลเลียม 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 Are you here วิลเลียม ทำไมมึงตอบอเดาวะถามว่า Are you here วิลเลียม show yourself วิลเลียม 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 show yourself EMF ดัง วิลเลียม show yourself
เปิดไฟแล้ว
วิลเลียม
Crucifix ผ่านแล้วนะเลียว
ป่ะป่ะป่ะ รู้สึกหลังๆมันนี่ผีออกยากเนาะคือมันออกปุ๊บมันจะฮันเลยอย่างเดียวอะ เศร้าจัง
ไม่เป็นไรนะเพื่อความท้าทาย
เศร้าจังเลย
ผู้พัฒนาเกมบอกว่าได้บอกว่าผีง่ายไป
นะ
ทำให้ยากขึ้นแล้วกัน
แต่พยากขึ้นในการวาร์ปได้ทุกตัว
โอ้
โอ้ อี นั่นเนี่ย โอเค quest ผ่านหมดแล้วจ้าตอบแล้วยังเรด ไป bye bye วิลเลียมแจ็กสัน เรท240รวย เย้ ซ้ำ